But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend. Hey, hey, baby, you've been on my mind. I knew you for a long time.
ดินแดนของกรีกบนพื้นแผ่นดินในทวีปยุโรปแบ่งได้เป็นสามส่วน คือ หนึ่ง ภาคเหนือ ได้แก่ แคว้นมาซิโดเนีย แคว้นเทสซาลี และอิไพรัส สอง ภาคกลาง ได้แก่ บริเวณที่เป็นเนินเขาสูง เป็นที่ตั้งของนครธีบ นครเดลฟี ช่องเขาเทอร์โมปิลี และยอดเขาพาเนสซัส ซึ่งเป็นที่สถิตของอพอลโล หรือสุริยเทพตรงปลายสุดของด้านตะวันออก คือ แคว้นแอตติกา ซึ่งมีเมืองหลวงคือ นครเอเธนส์ แหล่งกำเนิดการปกครองระบอบประชาธิปไตย สาม บริเวณคาบสมุทรเพโลพอนนีซัส อยู่ตอนใต้อ่าวคอรินธ์ เป็นที่ตั้งของนครรัฐสปาร์ตาที่มีชื่อเสียงด้านการรบและโอลิมเปีย ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของบรรดาเทพเจ้ากรีก ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่ส่งผลต่ออารยธรรมกรีก ภูมิประเทศของกรีกประกอบด้วยภูเขา พื้นดิน และทะเล โดยกรีกมีพื้นที่ราบน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา และหมู่เกาะในทะเลอีเจียน ประชาชนอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านในบริเวณที่ราบเล็กๆในหุบเขาที่ห้อมล้อมด้วยภูเขาสูง ซึ่งเป็นอุปสรรคที่สำคัญในการติดต่อสื่อสาร ซึ่งสภาพภูมิอากาศเช่นนี้ทำให้แยกชุมชนต่างๆออกจากกัน ส่งผลให้แต่ละเมืองแตกแยกเป็นนครรัฐต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นอิสระไม่ขึ้นแก่กัน นครรัฐที่สำคัญได้แก่ นครรัฐเอเธนส์ และนครรัฐสปาร์ตา พื้นดินส่วนใหญ่ของกรีกขาดความอุดมสมบูรณ์และมีพื้นที่ขนาดเล็ก ประกอบกับมีแม่น้ำสายสั้นๆ ไหลเชี่ยวและพัดพาเอาความอุดมสมบูรณ์ของดินไป และจากลักษณะภูมิประเทศที่มีลักษณะคล้ายแหลมยื่นไปในทะเล ทำให้กรีกมีชายฝั่งทะเลที่ยาว ซึ่งความเว้าแหว่งของทะเลที่เป็นกำบังคลื่นลมได้เป็นอย่างดี ใช้เป็นอ่าวสำหรับจอดเรือ ทำให้ชาวกรีกเป็นคนชอบค้าขายทางทะเล นอกจากนี้ดินแดนกรีกยังเป็นดินแดนที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย เช่น เหล็ก ทอง เงิน หินอ่อน เป็นต้น อารยธรรมเริ่มต้นของอารยธรรมกรีก หนึ่ง อารยธรรมไมนัว เป็นอารยธรรมที่เกิดขึ้นที่เกาะครีต โดยมีชาวครีตหรือชาวครีตันเป็นชนพื้นเมืองของเกาะนี้ กษัตริย์ที่มีอำนาจมากที่สุดคือพระเจ้ามินอส พระราชวังที่สำคัญคือพระราชวังนอสซุส อารยธรรมไมซีนี เป็นอารยธรรมของพวกไมซีเนียน มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองไมซีเนบนคาบสมุทรเพโลพอนนีซัส โดยบรรพบุรุษของชาวไมซีเนียนคือพวกเอเดียน มีความสามารถในการรบและการค้า ซึ่งพวกนี้โจมตีเกาะครีต ทำลายพระราชวังนอสซุส และได้สร้างเมืองไมซีเนขึ้น ซึ่งมีป้อมปราการที่แข็งแรง ทำให้พวกเอเดียนมีชื่อใหม่ว่าไมซีเนียนตามชื่อเมือง ต่อมาพวกเอเดียนได้ไปทำสงครามกับเมืองทรอยในสงครามโทรจัน เนื่องจากเมืองทรอยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเอเชียไมเนอร์ ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการค้ากับเมืองไมซีเนจนสำเร็จ มรดกของอารยธรรมไมซีเนคือ การนับถือเทพเจ้าหลายองค์รวมทั้งเทพเจ้าซุส เฮรา และโพไซดอน มรดกทางอารยธรรมกรีก อารยธรรมของกรีกประกอบด้วย อารยธรรมเฮเลนิก และอารยธรรมเฮเลนิสติก สอง ประติมากรรม ส่วนใหญ่เป็นรูปปั้นเทพเจ้าที่มีลายเส้นกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นคล้ายมนุษย์ที่มีชีวิตดูเป็นธรรมชาติ สาม จิตรกรรม ส่วนใหญ่เป็นลวดลายที่ปรากฏบนเครื่องปั้นดินเผา เช่น แจกัน คนโท ไห และฝาผนังที่พบในวิหารหรือกำแพง สี่ นาฏกรรม ละครประเภทโศกนาฏกรรมและสุขนาฏกรรม การแสดงจะใช้นักแสดงชายทั้งหมด โดยทุกคนจะสวมหน้ากาก และมีผู้พากย์และหมู่นักร้องส่งเสียงประกอบ ห้า ด้านวรรณกรรม วรรณกรรมที่โดดเด่นได้แก่ มหากาพย์ของโฮเมอร์เรื่องอีเลียดและโอดิสซีย์ ปรัชญา หนึ่ง โซเครติส เขาสอนให้คนใช้เหตุผลและมีสติปัญญาในการแสวงหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ วิธีสอนของเขาเรียกว่า Socratic Method ไม่เน้นการท่องจำแต่ใช้วิธีตั้งคำถามโดยไม่ต้องการคำตอบ แต่ให้ผู้ถูกถามขบคิดปัญหาเพื่อหาคำตอบด้วยตนเอง เพลโต เป็นศิษย์เอกของโสเครติส เป็นผู้รวบรวมหลักคำสอนของโสเครติสเรียกว่าไดอะล็อก และเป็นผู้ถ่ายทอดหลักการและความคิดของโสเครติสให้ชาวโลกได้รับรู้ สาม อริสโตเติล เป็นทั้งนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์ เขาเป็นศิษย์ของเพลโตและเคยเป็นอาจารย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช อริสโตเติลเป็นทั้งนักปราชญ์และนักวิจัย นอกจากปรัชญาทางการเมืองแล้ว เขายังสนใจวิทยาการใหม่ๆด้วย เช่น ชีววิทยา ฟิสิกส์ ดาราศาสตร์
Tick tock, six o'clock, there's that old alarm again. Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in. Don't know how I do it, but somehow I do it every day. Just the same. Get dressed, still a mess, shuffle through the same routine. White tee, blue jeans, looking at me beckoning. Get myself together, come whatever, just like yesterday and every other day. As I rush by, the mirror catches my eye, and just guess who's smiling back at me. So today, no matter what comes.